กินไหมอ่ะ ไม่กินนะทุกคน ไม่กิน เฮ้ยมันยืนนิ่งเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้น อ้าว และน้ำผึ้งที่ให้ไปคือไอ้หยัง สวัสดีค่ะทุกทุกคน สวัสดีทุกทุกคนเลย ก็กลับมาพบกับ Cha เย็นในเกม ARK SURVIVAL EVOLVED เอาล่ะทุกทุกคน วันนี้เนี่ย Cha เย็นก็จะพาทุกทุกคนมาจับไอ้เจ้า Roll Rat เป็นเจ้าหนูนะทุกคนที่จะชอบอยู่ใน map Aberration เท่าที่ Cha เย็นเคยเห็นเนี่ยก็จะอยู่ใน map Aberration นะทุกคน แต่ที่ Cha เย็นเคยได้เจอก็จะมี Genesis Part ทู อ่า แต่ว่า Genesis Part หนึ่งเนี่ยไม่เคยเจอนะทุกคน มีแต่ Genesis Part ทู นะ อืม แล้วก็อีก map หนึ่งนี่น่าจะเป็น map อะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคนจำไม่ได้ ทุกคนเห็นตอนในเจ้าตัวนี้มันมุดหรือเปล่า จังหวะนี้แหละเป็นจังหวะดีที่เราจะไป tame มานะทุกคน ก่อนอื่นที่เราจะไป tame เนี่ย Cha เย็นขอบอกเลยว่าทุกคนจะต้องเตรียมน้ำผึ้งมา นี่ น้ำผึ้งอันนี้เนี่ยอยู่ถ้าอยู่ในตัวเราจะอยู่ได้สามประมาณสี่สิบนาทีนะทุกคน อืม มันจะมีเวลาบอกอยู่ตรงเนี่ย อ่า แล้วทุกๆคนก็เก็บไว้ในเลขศูนย์ เพราะถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้ในเลขอื่นนี่เดี๋ยวชินขอลองแป๊บว่าถ้าเราเก็บไว้ในเลขอื่นแล้วอ่ะ มันจะกินหรือเปล่า อ๋อ มันก็ปล่อยเหมือนกันนะทุกคน
Okay.
โอเค โอเค อุ้ยน้ำผึ้งหอมมากอ่ะ อุ้ยปล่อยแล้วแบบ ปล่อยแล้วไอ้นี่เลย Cha เย็นต้องแบ่ง แบ่งเป็นก้อนเล็กๆนะทุกคน เอ้า แล้วมันมาต่อยอ่ะ นี่ Cha เย็นจะ split all นะทุกคน ค่อยๆให้ทีละหนึ่งเนาะ เพราะเวลาเราปล่อยทีหนึ่งอ่ะ มันก็จะแบบเหมือนปล่อยหมดเลยนะทุกคน เก็บไปทีละหนึ่งละกัน โอเค แล้วก็น้ำผึ้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาไปให้กับ อืม เอ้ย นี่ไง มันจะเจอแล้ว อ้าว ไม่ใช่ มันคือเตา อะไรวะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปตัวเดิมก็ได้ เวลสิบสองก็เวลสิบสอง เอ้ยไง ชินเจอเวลสิบสองแล้ว ไอตัวนี้เนี่ย เวลาเราเข้าใกล้มันจะไม่กลัวเหมือนกับแมววิ่งนะทุกคน ไอเจ้าตัวนี้เนี่ยจะแบบ เราสามารถที่จะรอมันได้เลยนะ ดู นี่ แล้วก็รอไอเจ้าตัวนี้ อุ้ย Cha เย็นไม่ได้จะเอานี้มาทำค่าสลบนะทุกคน เพราะไอเจ้าตัวนี้เนี่ย มัน tame ด้วยการที่ว่าให้เจ้าตัวนี้สลบไม่ได้ เดี๋ยวเรารอไอ้เจ้าตัวนี้มันมุดพื้นนะทุกคน รอแป๊บ นี่ พอเจ้าตัวนี้มุดพื้นนะทุกคน ทุกคนก็เล็งไปที่นี้แล้วก็กดเลขศูนย์ให้ทัน ดูซิมันจะกินไหม กินไหมอ่ะ ไม่กินนะทุกคน ไม่กิน เฮ้ยมันยืนนิ่งเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้น อ้าว และน้ำผึ้งที่ให้ไปคือไอ้หยัง ไม่เป็นไร เรากดอันนี้ใหม่ก็ได้ มันขึ้นมาเร็วมากเลยนะทุกคน จริงๆ ถ้าเราเอาไปใกล้ตัวมันมันจะได้หรือเปล่านะเฮ้ยหมดแล้ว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  ปึ๊บ เฮ้ย ติดเลย ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเวลน้อยนะทุกคน ทีเดียวก็เลยติดเลยนะ นี่ Cha เย็นก็ โอ้โห ตอนแรกเตรียมน้ำผึ้งไว้เยอะมาก <laughs> ไม่นึกว่าจะกินน้อยขนาดนี้ โอเค เอาล่ะ เดี๋ยว Cha เย็นจะใส่อานเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า Cha เย็นเตรียมอานไว้ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวขอส่องแป๊บว่าเจ้าตัวนี้กินอะไร อืม กิน น่าจะกินพวก พืชแหละ เอาล่ะทุกคน การจับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด อ่า แค่เรามีน้ำผึ้งแล้วก็ไปหาไอ้เจ้าตัวนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่รอจังหวะที่เจ้าตัวนี้เนี่ยลงพื้น แล้วเราก็เอา น้ำผึ้งเนี่ยโยนไปที่โพรงของมันเลยทุกคน มันก็จะจับได้แล้ว เดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ย Cha เย็นจะมาบอกถึงปุ่มแล้วก็ประโยชน์ เอาไว้เจอกันตอนเช้านะทุกคน เอาล่ะทุกคน สวัสดียามแสงรุ่งอรุณ บอกปุ่มกันเลยดีกว่าเนาะโอเค เรามีปุ่มอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นการกด อ่า งับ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  การกดตีธรรมดาเนี่ยก็จะทำให้สามารถที่จะฟาร์มพวกเบอร์รี่ พวกไม้ได้นะทุกคนนี่ สามารถที่จะแทะไม้ได้ด้วย อ่า แล้วก็คลิกขวา คลิกขวาคือการกระโดด อืม ถ้าคลิกขวาค้างไว้เนี่ยคือการหมุนนะทุกคน แต่ถ้าคลิกขวาเฉยๆเนี่ยเหมือนมันเตรียมท่าที่จะกระโดดนะ เตรียมท่าที่จะกระโดดหมุนเนี่ย เนี่ยมันก็จะกระโดดประมาณเนี้ย แล้วเสีย stamina เยอะด้วยนะ แล้วถ้าเกิดคลิกขวาค้างไว้เนี่ยมันก็จะหมุนนะทุกคน อ่า เวลาเรา เวลาเราแบบบังคับทิศทางในการหมุนเนาะ เราสามารถที่จะกดปุ่มเดินได้เลยเนาะ ถ้าเป็นการหมุนแล้วกดตัว A ก็จะไปทางซ้าย ถ้าเป็นตัว D ก็จะไปทางขวา แต่ถ้าไปข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องกดก็ได้นะทุกคน <laughs> ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถนั่งได้ถึงสองคนเลยนะ ถ้าชีนจำไม่ผิด หนีชีนขอหนีแป๊บ <laughs> เราสามารถที่จะนั่งเป็น passenger ได้เนาะ ก็เป็นแบบผู้โดยสาร ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถนั่งได้ถึง โอ้โห อะไรวะเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า หก นั่งได้ถึงหกคนเลยอะ นี่ อันนี้จะเป็นคนแรกนะทุกคน <laughs> ชีนมองไม่เห็นน่ะ กดตัว เค ก็ไม่ได้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งที่สองนะทุกคน แล้วก็จะมีที่นั่งที่สามนั่งตรงไหนเนี่ย มุมมองมันก็จะแบบตรงไหนวะเนี่ย โห ไม่อยากจะเชื่อ แบบนั่งได้หกคนนะทุกคน เป็นแบบ เป็นเหมือนรถทัวร์ รถบัสอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย เวลา Cha เย็นปล่อย wander นะทุกคน หรือว่าปล่อยให้มันเดินไปทั่วเนี่ย มันก็จะ กัดกินเบอร์รี่ จะเก็บเบอร์รี่ของมันเองเลยนะ
Wow.
การที่เราจะ tame ไอ้เจ้าตัวนี้ได้นะทุกคน นั่นหมายความว่าทุกคนเนี่ยจะต้องห้ามให้มันอยู่ในโหมดต่อสู้เป็นอันขาด ถ้าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ในโหมดต่อสู้ หรือว่าไปกวนให้เราไปกวนมัน เอ้ย <laughs> เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว หรือว่าไปกวนมันทำให้มันต้องมาสู้กับเรานะทุกคน มันจะ reset การ tame ทันที ไม่ว่าจะ tame ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตาม
Oh no!
ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เก็บเบอร์รี่ได้ดี แถมยังเป็นตัวที่แทะไม้ได้ดีอีกด้วย แล้วเวลาที่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยกลิ้งชนต้นไม้หรือว่ากลิ้งชนหินก็ตามนะทุกคน หินก็จะพัง ต้นไม้ก็จะพังหมดเลยนะทุกคน เป็นตัวที่เอาไว้เคลียร์พื้นที่สำหรับสร้างบ้านได้ดีเลย และที่สำคัญนะทุกคน การที่เจ้าตัวนี้เนี่ยทำลายพวกหินพวกไม้ได้ นั่นหมายความว่าแม้กระทั่ง foundation พื้นกำแพงหรือว่าป้อมปืนที่เป็นหินหรือเป็นไม้ก็แล้วแต่นะทุกคน บอกเลยว่ากลิ้งทีนึงเนี่ยพัง มันอาจจะไม่พังภายในทีเดียวนะทุกคน แต่ได้กลิ้งไปกลิ้งมาโดนไปโดนมาแล้วก็รับรองว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมึนหัวแน่นอน กลิ้งกลิ้งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งมี damage แรงมากขึ้นเท่านั้นนะทุกคน โอ้โห แต่อย่าตกน้ำเลยนะทุกคน โอ้โหว่ายน้ำช้ามาก Cha เย็นชอบเลยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นยานพาหนะที่แม้กระทั่งเร็วกว่า raptor ซะอีก เอ้ย นอกจากจะเร็วกว่า raptor แล้วทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยโบล่าก็เอาไม่อยู่ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเห็นเราแล้วหงุดหงิดอยากจะยิงโบล่ามาใส่ขาเราแล้วก็บอกเลยว่าคิดผิดมหันต์ เอาล่ะทุกคน Cha เย็นว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่ป่วนเลยนะทุกคน ถึงแม้จะ damage ไม่แรง แต่ก็เป็นตัวที่ป่วนสุดๆ อ่า ทีนี้เนี่ยเห็นถึงประโยชน์ของไอ้เจ้าตัวนี้แล้วหรือยังเลยทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ Cha เย็นด้วย เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะทุกคน Cha เย็นขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย